เปิดชีวิตล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่ วิทย์ ภูริศ หลังรับบทคุณพ่อลูกสอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงที่มีความสามารถเป็นอย่างมาก อย่างวิทย์ ภูริศ พรหมบันดาล เป็นนายแบบและนักแสดงชาวไทยเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวด Man of the Year Domon Man ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากนั้นได้มีผลงานด้านการถ่ายแบบและพรีเซนเตอร์โฆษณาชุดต่างๆ มีชื่อเสียงขึ้นมาจากการรับบทเป็นพันเลืองจากภาพยนตร์เรื่องบางระจันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งได้รับรางวัลตุ๊กตาทองคำนักแสดงชายประกอบยอดเยี่ยม และเป็นที่ทราบกันดีว่าหนุ่มวิทย์ ภูวิทย์นั้น เคยคบหากับหฤทัยเทพ ธีระธาดา ผู้เป็นมารดาของดอนธีระธาดา แต่ไม่มีบุตรด้วยกัน และเลิกลากันไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังเลิกลากับหฤทัยหนุ่มวิทย์นั้นก็ได้มีภรรยาใหม่ มีลูกสาวหนึ่งคนชื่อ สุธิดาหรือน้องเบลล่า และหลังจากประกาศหย่าอย่างเป็นทางการแล้ว ถอดเขี้ยวเล็บ หนุ่มวิทย์ ภูริศ ก็หลงรักลูกสาวอย่างน้องเบลล่าเป็นอย่างมาก ทั้ง ไอ จี ที่ลงรูปน้องเบลล่าอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ หนุ่มวิทย์ ภูริศก็ได้เซอร์ไพรส์ประกาศลูกคนที่สอง และได้ระบุข้อความว่าผมชื่อภูเบศครับ สวัสดีครับ ผมเป็นน้องชายพี่เบลนะ เป็นลูกชายของป๊าป๊าวิทย์ครับ วันนี้เราจะพามาเปิดชีวิตล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างวิทย์ ภูริศ หลังรับบทคุณพ่อลูกสอง จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมๆกัน